จะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าบ้านทั้งหลังของเรากำลังถูกปลวกกินจากข้างใน ค่อยๆ กัดไปทีละนิดจนวันหนึ่งมันอาจจะพังลงมาทั้งหลัง
อืม
วันนี้เรามีเอกสารข่าวชิ้นหนึ่งค่ะ ที่ใช้ภาพเปรียบเทียบที่ค่อนข้างสะเทือนใจแบบนี้ มาอธิบายสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นที่จังหวัดมุกดาหาร เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า รังปลวกที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ครับ เป็นการเปิดเรื่องที่ทรงพลังมากนะ เพราะมันทำให้เห็นภาพเลยว่า นี่ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ
ใช่ค่ะ
แต่มันคือปัญหาเชิงโครงสร้างที่ฝังรากลึกจริง ๆ ซึ่งเอกสารข่าวของคุณร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ผู้สมัครสสเนี่ยเขาระบุชัดเจนเลยว่า ปลวกที่กัดกินมุกดาหารอยู่ตอนเนี้ยมี 3 สายพันธุ์
สามสายพันธุ์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ 1 คือนักการเมืองสีเทา
อืม
2 คือนักธุรกิจสีเทา แล้วก็ 3 ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดเลยนะ คือข้าราชการสอพลอครับ
ข้าราชการสพล
ครับ คือกลุ่มคนที่คอยอำนวยความสะดวก หรือบางทีก็แค่แกล้งทำเป็นมองไม่เห็น เพื่อให้วงจรนี้มันเดินต่อไปได้
พอพูดว่าเป็น3สายพันธุ์ที่ทำงานร่วมกันแบบนี้มันเห็นภาพเป็นเครือข่ายชัดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง แต่เป็นระบบที่เกื้อหนุนกัน แล้วอะไรคือจุดแตกหักที่ทำให้คุณสุเทียนต้องออกมาเคลื่อนไหวแบบ เรียกว่าเปิดหน้าชนเลยล่ะคะ
คือจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของปฏิบัติการทลายรังปลวกที่เป็นข่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2569 ครับ
ค่ะ
วันนั้นคุณสุเทียนนำทีมบุกไปที่หน่วยงานหลักของจังหวัด 3 แห่ง พร้อมกันเลยนะ
3แห่งพร้อมกันเลยเหรอคะ มีที่ไหนบ้างคะ
มีสำนักงานอัยการจังหวัด กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัด แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เป้าหมายก็คือไปทวงถามความคืบหน้าคดีที่เขาเคยแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้ครับ
อ๋อ แสดงว่าเคยมีการดำเนินการตามช่องทางปกติมาก่อนแล้ว แต่ว่าเรื่องมันไม่เดิน
ถูกต้องครับ และนี่คือหัวใจของเรื่องเลย เพราะว่าเมื่อวันที่ 1 มกราคม หรือแค่ประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนหน้านั้นเอง
ค่ะ
คุณสุเทียนได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับตำแหน่งสูงสุดของฝ่ายบริหารในจังหวัด
ตำแหน่งสูงสุดนี่คือ
ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารครับ แจ้งความโดยตรงเลย
โอ้โห
ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมีชอบ หรือที่เราคุ้นๆกันว่ามาตรา 157 นั่นแหละครับ
แจ้งความจับผู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะคะ แล้วผลเป็นยังไงต่อคะหลังจากแจ้งไป
ก็ตามที่เอกสารเขาใช้คำว่า เรื่องกลับเงียบหายเข้ากลีบเมฆ
เงียบไปเลย
ใช่ครับ ความเงียบนี่แหละที่เป็นตัวจุดชนวน เขาคงรู้สึกว่าการต่อสู้ในระบบปกติ มันเหมือนถูกทำให้เป็นอัมพาตไปแล้ว
อืม
พอช่องทางที่เป็นทางการมันนิ่งสนิท ทางเดียวที่จะสร้างแรงกระเพื่อมได้ ก็คือต้องเอาเรื่องทั้งหมดออกมาเปิดโปงต่อสาธารณะ ใช้สื่อเป็นเครื่องมือ แล้วก็ให้สังคมช่วยกันตัดสิน ช่วยกันกดดันครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าพอประตูหน้าบ้านมันปิดตาย ก็เลยต้องหาทางพังกำแพงแทน ทีนี้เรามาลงลึกในข้อกล่าวหาที่เขาเอามาเปิดโปงกันดีกว่าค่ะ ในเอกสารใช้คำว่า 4 พฤติกรรมอัปยศ แค่ชื่อก็โห ฟังดูไม่ธรรมดาแล้วนะคะ
ครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ ไปยึดที่ดินสาธารณะกันง่าย ๆ แบบนั้นเลยเหรอ
คือตามข้อมูลที่ให้มาเนี่ยนะครับ มีกลุ่มอิทธิพลเข้าไปบุกรุกที่ดินสาธารณประโยชน์เลย ที่บริเวณตาดแคน
เข้าไปยึดกันซึ่งหน้าเลย
ใช่ครับ แล้วไม่ใช่แค่บุกรุกนะ มีการก่อสร้างอาคารด้วย
โอ้โห
แล้วที่มันอุกอาจไปกว่านั้นคือ ต่อมาเจ้าพนักงานท้องถิ่นเขาก็ออกคำสั่งห้ามใช้อาคารนั้นแล้วนะ ซึ่งมันก็เป็นมาตรการทางกฎหมายที่ชัดเจน
เดี๋ยวนะคะ นี่คือเจ้าหน้าที่รัฐมีคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว แต่เขาทำเหมือนกระดาษแผ่นนั้นไม่มีความหมายเลยอย่างนั้นเหรอคะ
อย่างนั้นเลยครับ กลุ่มอิทธิพลก็เพิกเฉย ยังคงใช้งานอาคารนั้นต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
นี่มันคือการท้าทายอำนาจรัฐกันแบบชัดๆเลยนะ
ถูกต้องครับ พฤติกรรมแบบนี้มันสะท้อนอะไรได้หลายอย่างมาก มันไม่ใช่แค่การทำผิดกฎหมาย แต่มันคือการประกาศเลยว่ากฎหมายทำอะไรพวกเขาไม่ได้คำสั่งของเจ้าหน้าที่ไม่มีความหมาย
อืม
มันคือการส่งสัญญาณให้คนอื่นในสังคมเห็นว่ามีคนบางกลุ่มที่สามารถอยู่เหนือกฎหมายได้ ซึ่งมันอันตรายมากนะ เพราะถ้ากฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ทุกอย่างก็จบ
เรื่องบุกรุกที่สาธารณะนี่ก็ว่าอุกอาจแล้วนะคะ แต่ข้อหาต่อไปนี่มันยิ่งกว่าในละครอีกค่ะ คือไม่ได้ทำกันลับๆ แต่ทำกันกลางวันแสกๆที่ศาลากลางจังหวัดเลยเหรอคะ ข้อหาที่2ส่วยสินบนกลางศาลากลาง
ใช่ครับ ข้อกล่าวหานี้ระบุว่ามีกำนันคนดังคนหนึ่งนำเงินที่ได้มาจากธุรกิจสีเทามาแจกจ่ายให้กับผู้นำท้องถิ่นคนอื่น
แล้วไปแจกกันที่ไหนนะคะ
ๆ ในสถานที่ที่ไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ที่สุดครับศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร
โห
ซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจบริหารของจังหวัด และที่สำคัญคือมันเกิดขึ้นต่อหน้าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ด้วย
ทำกันในศาลากลางเลย แล้วในอำเภอเมืองมุกดาหารซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของกำนัน ท่านทำอะไรบ้างคะ
ตามเอกสารระบุว่า กลับไม่ดำเนินการสอบสวนใดๆทั้งสิ้น
อ้าว
ครับ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามตัวโตๆตามมาว่า ท่านมองไม่เห็นจริง ๆ หรือว่ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า
นั่นสิคะ
การกระทำในสถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจรัฐแบบนี้มันเหมือนการส่งสารที่พงพลังมากนะ เหมือนจะบอกว่าที่นี่คือถิ่นของฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ แม้แต่ในบ้านของเจ้าหน้าที่รัฐเอง
มันเกินคำว่าทุจริตไปแล้วจริงๆค่ะ แต่มันคือการเย้ยหยันระบบทั้งหมดเลย เอาละค่ะ จากเรื่องบนบกมาดูเรื่องในน้ำกันบ้าง ข้อกล่าวหาที่ 3 ค่ะ ปล้นทรัพยากรดุจโจรในคราบนักธุรกิจ อันนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
อันนี้เป็นเรื่องของขบวนการดูดทรายเถื่อนในแม่น้ำโขงครับ
ดูดทรายเถื่อน
ใช่ครับ เอกสารระบุว่าดำเนินกิจการนี้มานานกว่า 3 ปี โดยไม่มีใบอนุญาต แล้วที่สำคัญคือมันส่งผลกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่มีเสียงคัดค้านออกมาตลอด
แล้วยังไงต่อคะ
แต่ธุรกิจผิดกฎหมายนี้ก็ยังคงดำเนินการต่อไปได้เรื่อยๆ สร้างความเสียหายกับระบบนิเวศ และวิถีชีวิตของคนริมโขงอย่างมหาศาลเลยครับ
3 ปี 3 ปีเลยเหรอคะที่ดูดทรายกันแบบผิดกฎหมายโดยที่ไม่มีใครไปหยุดได้เนี่ยนะ นี่มันดูเหมือนจงใจปล่อยปละละเลยมากกว่าแค่การละเลยหรือเปล่าคะ
นั่นคือคำถามที่เอกสารนี้พยายามจะสื่อออกมาเลยครับ กรณีนี้มันเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยนะ ของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของคนกลุ่มเล็ก ๆ ที่มันอยู่เหนือคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมของคนส่วนใหญ่
อืม
การที่มันดำเนินมาได้นานขนาดนี้ ทั้งๆที่มีคนร้องเรียน มันก็ชี้ให้เห็นว่ากลไกการบังคับใช้กฎหมายของหน่วยงานที่รับผิดชอบ มันอาจจะพิการหรือเป็นอัมพาตไปแล้ว ไม่ต้องเจอกับกลุ่มผลประโยชน์ที่มีอำนาจหนุนหลัง
น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ ฟังดูแล้วเหมือนกฎหมายเป็นแค่กระดาษเปล่าจริง ๆ มาถึงข้อกล่าวหาสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 4 สวนสัตว์เถื่อนเย้ยกฎหมายนับทศวรรษ อันนี้แค่ชื่อก็ แล้วค่ะ 10 ปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตามข้อมูลคือสวนสัตว์แห่งนี้ เปิดดำเนินการมาเกือบ 10 ปี โดยไม่มีใบอนุญาต
10 ปี
และที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ เคยมีคำสั่งให้ปิดกิจการไปแล้วด้วยซ้ำ
อ้าว มีคำสั่งปิดแล้วเหรอคะ
ครับ แต่สวนสัตว์ก็ยังคงเปิดให้บริการอยู่จนถึงทุกวันนี้ เหมือนกับว่าคำสั่งปิดนั้นไม่เคยเกิดขึ้นเลย
ดิฉันพูดไม่ออกเลยค่ะ นี่มันไม่ใช่แค่การตบหน้าเจ้าหน้าที่รัฐแล้ว นี่มันเหมือนการเหยียบหน้าซ้ำๆมาเป็น 10 ปีเลยนะ เรื่องนี้อาจจะดูเล็กกว่าการดูดทรายหรือรับส่วย แต่ในเชิงสัญลักษณ์นี่ มันรุนแรงมาก
รุนแรงที่สุดเลยครับ เพราะมันคือสัญลักษณ์ของความล้มเหลวในการบังคับใช้กฎหมายที่ชัดเจนและยาวนานที่สุดแล้ว
ค่ะ
การที่ธุรกิจผิดกฎหมายที่ใครๆก็เห็น สามารถเปิดเย้ยคำสั่งปิด ซึ่งเป็นเครื่องมือทางกฎหมายที่เด็ดขาดได้นานขนาดเนี้ยมันทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนต่อกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเลยนะ
จริงด้วยค่ะ
เพราะถ้าเรื่องที่เห็นกันชัดๆ แบบนี้รัฐยังจัดการไม่ได้ แล้วเรื่องที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนกว่านี้ล่ะ ประชาชนจะไปหวังพึ่งใครได้
พอฟังทั้ง 4 ข้อกล่าวหาแล้วมันรู้สึกหดหู่มากนะคะ เหมือนกับว่าผู้กระทำผิดกำลังนั่งยิ้มเยาะกฎหมายอยู่เลย หลังจากที่คุณสุเทียนสาธยายพฤติกรรมเหล่านี้แล้ว เขาได้ชี้เป้าไปที่ใครต่อคะ
เขาวิจารณ์การทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัดโดยตรงเลยครับ
อืม
โดยใช้สำนวนที่ค่อนข้างดุเดือดว่าเป็นการทำงานแบบสั่งการตามหนังสือ คือทำไปตามระเบียบราชการเป๊ะๆ ซึ่งเขาบอกว่ามันใช้ไม่ได้ผลกับปัญหาที่มันฝังรากลึกและซับซ้อนแบบนี้
แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
เขายังกล่าวหาด้วยว่า มีข้าราชการระดับสูงบางคน คอยทำตัวเป็นเงาอยู่เบื้องหลัง คอยปกป้องผลประโยชน์ให้กับกลุ่มปลวกเหล่านี้
พอฟังดูแล้วเหมือนเขากำลังยอมรับเลยนะคะว่าการสู้ในระบบกฎหมายปกติอาจจะไม่ไหวแล้ว เพราะมีคนในระบบเองคอยขัดขวางอยู่ เลยต้องหันมาใช้วิธีนี้แทน
ใช่ครับ มันสะท้อนถึงความสิ้นหวังอย่างรุนแรงเลย และนี่คือจุดที่เอกสารเปลี่ยนโทน จากการเปิดโปง ไปสู่การปลุกระดม หรือ call to action
อ๋อ อ
ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของเอกสารฉบับนี้เลยครับ มันไม่ได้จบแค่การแฉเพื่อให้คนรับรู้ แต่เป็นการกระตุ้นให้คนลงมือทำ เพราะเขาคงมองแล้วว่าลำพังตัวเขาคนเดียว หรือการใช้กฎหมายแบบเดิมๆ มันไม่พอที่จะโค่นล้มเครือข่ายนี้ได้
น่าสนใจค่ะ แล้วเขาปลุกระดมด้วยวิธีไหนคะ ใช้คำพูดแบบไหนถึงจะกระตุ้นคนได้
เขาใช้ภาษาที่ทรงพลังและปลุกเร้าอารมณ์มากครับ มีประโยคหนึ่งที่โดดเด่นมากคือ อย่าปล่อยให้เมืองมุกดาหารกลายเป็นสวรรค์ของคนโกง และนรกของคนซื่อ
โอ้โห แค่ประโยคนี้ก็จี้ใจดำเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือการสร้างคู่ตรงข้ามที่ชัดเจนมาก ระหว่างความดีกับความชั่วทำให้คนฟังรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องของบ้านเรา เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของพวกเราทุกคนที่กำลังถูกเหยียบย่ำอยู่
เป็นการดึงให้ทุกคนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของปัญหานี้ แล้วเป้าหมายสูงสุดที่เขาต้องการจากการปลุกระดมครั้งนี้คืออะไรคะ คือต้องการให้เกิดอะไรขึ้น
เป้าหมายสุดท้ายคือการเรียกร้องให้คนมุกดาหารทุกคนลุกขึ้นมาเป็นหูเป็นตาครับ
เป็นหูเป็นตา
และใช้พลังกดดันจากภาคประชาชน เพื่อผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง มันคือการเดิมพันครั้งสุดท้ายว่า เมื่ออำนาจรัฐที่ควรจะปกป้องประชาชน กลับถูกกล่าวหาว่าละเลย หรือรู้เห็นเป็นใจเสียเอง พลังเดียวที่เหลืออยู่ และพอจะพึ่งได้ก็คือพลังของประชาชน เจ้าของพื้นที่เอง ที่จะลุกขึ้นมาทวงคืนความยุติธรรม และร่วมกันกวาดล้างขยะใต้พรมให้หมดสิ้นไป
สรุปง่ายๆก็คือเอกสารนี้ไม่ได้แค่แฉว่าใครทำอะไรที่ไหน แต่กำลังจะบอกเราว่า ระบบมันอาจจะพังไปแล้วตั้งแต่ระดับบนสุดจนถึงเรื่องที่เห็นเห็นกันอยู่ทุกวัน
ใช่เลย
และทางแก้เดียวที่เขามองเห็นคือต้องใช้พลังของคนธรรมดา เข้าไปรื้อทั้งระบบ ไม่ใช่แค่จับผู้กระทำผิดเป็นรายๆไป
ใช่เลยครับ สรุปได้ตรงประเด็นมาก นี่คือกรณีศึกษาที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ของการต่อสู้กับปัญหาคอร์รัปชันเชิงโครงสร้าง ที่คนคนหนึ่งพยายามใช้การเปิดโปงต่อสาธารณะ เป็นเครื่องมือสร้างแรงกดดันขั้นสูงสุด
อืม
เมื่อรู้สึกว่าช่องทางปกติมันใช้การไม่ได้แล้ว สาระสำคัญของเรื่องนี้ จึงอาจไม่ได้อยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วข้อกล่าวหาทั้งหมดจะจริงเท็จแค่ไหน
แต่อยู่ที่อะไรคะ
แต่อยู่ที่การต่อสู้เพื่อทวงถามความรับผิดชอบหรือ accountability จากเจ้าหน้าที่รัฐ และการปลุกให้สังคมเห็นว่าภาคประชาชน มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการตรวจสอบการใช้อำนาจครับ
เป็นเรื่องที่หนักหน่วงแต่ก็สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ และดูเหมือนว่าปฏิบัติการทลายรังปลวกครั้งนี้ ก็ได้ทิ้งคำถามใหญ่ๆ ไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อด้วย
ใช่ครับ เอกสารฉบับนี้ทิ้งคำถาม